เห็ดเผาะนี่เห็ดหน้าตาเป็นอย่างนี้อย่างนี้นี่หน้าตากลมๆอย่างนี้แกงสำเร็จรูปแล้วนะคะเป็นแกงเห็ดนะคะใส่เอ่อใบย่านางผักหวานใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะรูปร่างหน้าตามันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะแต่
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบาก
หน้าตามันไม่ค่อยจะสวยงามนะแต่สรรพคุณเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีอยู่เหมือนกันนะคะบำรุงร่างกายนะคะลดอาการร้อนในอาการช้ำใน ชูกำลังช่วยสมานแผลลดอาการบวมอักเสบต่างๆแก้ตัวร้อนนะคะ
อย่างมากแพงเงินทองไม่พอใช้
ใครที่ได้กินนะคะ มันมีอยู่สองอย่างก็คือ ชอบเลยกับไม่กินอีกเลยไปอย่างเงี้ย กัดเข้าไปแล้ว ข้างในมันจะมีอะไรก็ไม่รู้อะ หยุยๆอะดีบางคนกินน้ำมัน บางคนก็แบบแหยะคายทิ้งไปเลยนะคะเห็ดเนี้ยใครชอบก็ชอบเลยใครไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยนะ
โปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน
แต่สำหรับแอดเนี่ยอย่างชอบเลยอะ
ใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีโปน